สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังตัวเลขผลประกอบการล่าสุดของ 3 บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งโลกเทคโนโลยีกันนะคะ Tesla Meta แล้วก็ Microsoft ค่ะ
ครับผม
เรามีข้อมูลบทวิเคราะห์จากหลายแหล่งเลย แต่ว่าเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การมารายงานตัวเลขนะคะ แต่คือการสกัดเอาเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ข้างในออกมา
ใช่เลยครับ
ว่าแต่ละเจ้ากำลังเดิมพันอนาคตของตัวเองกับอะไรกันแน่
เพราะถ้าดูแค่ผิวเผินอาจจะเห็นแค่ตัวเลขกำไรขาดทุน แต่ถ้ามองลึกลงไปนะ เราจะเห็นภาพการวางหมากครั้งใหญ่เลยครับ
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ก็วนเวียนอยู่กับคำคำเดียวเลยคือ AI แต่เป็นการเดิมพันในรูปแบบที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เจ้าแรกที่การเดิมพันอาจจะดูหวือหวาที่สุดอย่าง Tesla กันก่อนเลย
ได้เลยครับ
เปิดมาที่ Tesla นี่ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ คือผลประกอบการไตรมาส 4 ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้
ครับ ดีกว่าคาด
ที่เรียกกันว่า adjusted EPS เนี่ยอยู่ที่ 50 เซนต์ชนะที่คาดการไว้ 45 เซนต์หุ้นก็เลยพุ่งขึ้นไปประมาณ 4%
ใช่ครับ
แต่เรื่องที่คนในวงการคุยกันกลับไม่ใช่เรื่องยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าเลย กลายเป็นว่าทุกคนกำลังจับจ้องไปที่หุ่นยนต์ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ ตอนนี้นักลงทุนสายที่มองไปข้างหน้าไกลๆเนี่ย แทบจะไม่ได้มอง Tesla ว่าเป็นบริษัทรถยนต์อีกแล้ว
อ๋อ
เขามองว่าเป็นบริษัทหุ่นยนต์และ AI เต็มตัวไปแล้วครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วหัวใจของเรื่องนี้ก็คือหุ่นยนต์ Humanoid ที่ชื่อว่า Optimus
Optimus
มีข้อมูลว่า Tesla เริ่มนำหุ่นยนต์ Optimus เข้ามาทำงานในโรงงานตัวเองแล้วเป็นหมื่นตัว หน้าตาเหมือน C-3PO ใน Star Wars เลย แต่เป็นสีขาว
เดี๋ยวเป็นหมื่นตัวแล้วเหรอคะ นี่แสดงว่ามันไม่ใช่แค่โปรเจกต์โชว์เท่ๆแล้วสิคะ
ไม่ใช่แล้วครับ เริ่มใช้งานจริงจังแล้ว แล้วแผนในอนาคตที่นักลงทุนเขาคาดหวังกันเนี่ย มันใหญ่มาก
ใหญ่ขนาดไหนคะสำหรับเจ้า Optimus เนี่ย
ใหญ่ชนิดที่ว่าอาจจะพลิกโฉมบริษัทไปเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แผนที่ออกมาคือ Tesla ตั้งเป้าจะผลิต Optimus ให้ได้ 1 ล้านตัว
1 ล้านตัว
ภายในปี 2027 ถึง 2028 ครับ คาดว่าจะตั้งราคาขายไว้ที่ตัวละ 50,000 ดอลลาร์ และทำกำไรสุทธิได้ถึง 20,000 ดอลลาร์ต่อตัว
เดี๋ยวนะคะ ตัวละ 20,000 ดอลลาร์ ถ้าผลิตล้านตัวนั่นมันกำไร 20,000 ล้านดอลลาร์เลยนะ
ตัวเลขนั้นแหละครับที่ทำให้นักลงทุนตาโตกันเป็นแถว
โอ้โห
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะกำไรสูงสุดที่ Tesla เคยทำได้จากการขายรถยนต์ในปี 2022 ซึ่งเป็นปีที่พีคที่สุดของเขาเนี่ยอยู่ที่ 13,000 ล้านดอลลาร์
ค่ะ
นี่หมายความว่าธุรกิจหุ่นยนต์แค่ล็อตแรก ก็มีศักยภาพทำกำไรแซงหน้าธุรกิจรถยนต์ที่สร้างมาทั้งทศวรรษได้แล้ว นี่คือภาพอนาคตที่นักลงทุนกำลังซื้อกันอยู่ครับ
มันเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ฟังดูแทบจะเป็นนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ มันมีความเสี่ยงอะไรบ้างไหม การผลิตหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์เป็นล้านตัวให้ได้จริงเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะนี่คือความท้าทายที่แท้จริงเลย อุปสรรคมีครบทุกด้านครับ ทั้งเรื่องเทคโนโลยีที่ต้องทำให้มันฉลาดและทำงานได้จริง
อืม
เรื่องการผลิตในสเกลใหญ่ให้ได้ตามเป้า โดยที่ต้นทุนไม่บานปลาย และที่สำคัญคือ ตลาดนอกโรงงานของตัวเอง จะมีใครยอมจ่ายเงิน 50,000 ดอลลาร์เพื่อซื้อหุ่นยนต์ไปใช้งาน มันยังเป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์อีกเยอะครับ
ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับอีกหนึ่งความฝันของ Tesla อย่าง Robo Taxi หรือแท็กซี่ไร้คนขับด้วยหรือเปล่าคะ ที่ผ่านมาความคืบหน้าก็ดูจะช้ากว่าที่คาดไว้พอสมควรเลย
มีผลแน่นอนครับ เพราะมันคือเรื่องของความน่าเชื่อถือในการทำตามสัญญา ตอนนี้ Robotaxi มีความคืบหน้าบ้างนะ เช่นเริ่มมีการถอด Safety Driver ออกไปในบางพื้นที่ที่เมืองออสติน
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่สามารถขยายไปเมืองอื่นอย่างที่ประกาศไว้ ส่วนการทดสอบ FSD ในยุโรปและจีนก็ยังไม่ผ่านการอนุมัติ
แล้วคำถามที่นักวิเคราะห์เขาอยากรู้ที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
เขาถามกันมากเลยครับว่า เมื่อไหร่จะขยายไปแอริโซนาหรือเนวาดา แล้วจะได้เห็นรถ 1,000 คันบนถนนภายในสิ้นปีนี้จริงไหม ความล่าช้าตรงนี้ทำให้นักลงทุนบางส่วนเริ่มตั้งคำถามกับไทม์ไลน์ของ Optimus ไปด้วย
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกับว่าธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าทุกวันนี้กลายเป็นเครื่องจักรทำเงินเพื่อหล่อเลี้ยงความฝันเหล่านี้ไปแล้ว
ใช่เลยครับ
แล้วสถานการณ์ของธุรกิจหลักอย่างการขายรถตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ในอเมริกายังถือว่าแข็งแกร่งมากครับ Tesla ยังเป็นเจ้าตลาดที่หาคู่แข่งมาเทียบยาก เขาสามารถทำรถ SUV อย่าง Model Y ที่วิ่งได้ไกล ในราคาที่แทบไม่ต่างจากรถญี่ปุ่นยอดนิยมเลย
อย่าง Honda CRV หรือ Toyota RAV4 ล่ะคะ
ใช่ครับ จุดนี้ทำให้ยังกินรวบตลาดอยู่ แต่ก็มีเมฆฝนรำไรอยู่นะครับ เพราะมีการคาดการณ์ว่ายอดขายในสหรัฐอาจจะชะลอตัวลงในปี 2026
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเครดิตภาษีสำหรับรถ EV ที่เป็นตัวกระตุ้นสำคัญได้หมดอายุลงไปแล้วครับ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ สรุปคือ Tesla กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับ AI ในโลกกายภาพ แต่ก็เป็นเดิมพันที่ยังมีความไม่แน่นอนสูงมากทีเดียว
ถูกต้องครับ
ทีนี้จากโลกกายภาพเราข้ามมาดูบริษัทที่กำลังทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้าง AI ในโลกดิจิทัลอย่าง Meta กันบ้างค่ะ
ครับผม
ทีนี้ก็มีเรื่องราวน่าสนใจไม่แพ้กัน ผลประกอบการออกมาดีมาก แต่ทำไมหุ้นถึงเหวี่ยงขึ้นลงรุนแรงขนาดนั้นล่ะคะ
เป็นดราม่าที่น่าติดตามมากครับ คือตัวเลขรายได้รวมและรายได้จากโฆษณาออกมาดีกว่าที่คาดไว้เยอะมาก
ค่ะ
แต่สิ่งที่ทำให้นักลงทุนชะงักในตอนแรก คือตัวเลขคาดการณ์การใช้จ่ายในอนาคตครับ
การใช้จ่ายเหรอคะ
ใช่ครับ Meta ประกาศว่าในปี 2026 อาจจะมีการลงทุนหรือที่เรียกว่า CAPEX สูงถึง 115,000 ถึง 135,000 ล้านดอลลาร์
เดี๋ยวขอเบรกตรงนี้หน่อยนะคะสำหรับคนฟังที่อาจจะไม่คุ้นเคย CAPEX เนี่ยมันคือเงินที่บริษัทใช้ลงทุนกับของชิ้นใหญ่ ๆ อย่างการสร้าง Data Center หรือซื้อซูเปอร์คอมพิวเตอร์สำหรับเทรน AI ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันคือการลงทุนเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับอนาคต และตัวเลขนี้มันสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้มาก ตั้งคำถามเรื่อง ROI ว่าเงินที่เทลงไปมหาศาลขนาดนี้ เมื่อไหร่จะเห็นผลตอบแทนกลับมา เลยเกิดแรงเทขายหุ้นในช่วงแรก
แต่ดูเหมือนตอนนี้หุ้นจะดีดกลับขึ้นมาแล้ว แสดงว่ามีนักลงทุนอีกกลุ่มที่คิดต่างออกไป เขามองเห็นอะไรในการใช้จ่ายครั้งนี้คะ
เขามองเห็นการลงทุนเพื่อครองอนาคตในอีก 10-15 ปีข้างหน้าครับ กลุ่มนี้มองว่า Meta กำลังสร้างรากฐานด้าน AI ที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
ค่ะ
และสิ่งที่ต่างจากการลงทุนใน Metaverse ครั้งก่อนคือ การลงทุนใน AI ครั้งนี้ มันเริ่มสร้างรายได้กลับมาให้เห็นแล้วแบบ real time
อ๋อ คือเห็นผลแล้ว
ใช่ครับ ผ่านประสิทธิภาพของระบบโฆษณาที่ดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ดังนั้นนักลงทุนระยะยาวจึงมองว่านี่คือโอกาส พวกเขามองข้ามความผันผวนไป และเชื่อว่าเมื่อเทียบกับการเติบโตที่ได้มา หุ้น Meta ยังถือว่าไม่แพง
มีบทวิเคราะห์หนึ่งใช้คำว่า Meta มีปัญหาเรื่องการเล่าเรื่องหรือ narrative problem คือมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กดูมีโปรเจกต์เกี่ยวกับ AI ยิบย่อยเต็มไปหมด จนคนไม่แน่ใจว่าแก่นหลักของเรื่องราว AI ของ Meta คืออะไรกันแน่
เป็นประเด็นที่เฉียบคมมากครับ แต่ผลประกอบการที่แข็งแกร่งครั้งนี้ ก็เป็นโอกาสทองให้ Meta ได้แก้ปัญหานี้เหมือนกันนะ
ยังไงคะ
คือตอนนี้พวกเขาสามารถพูดได้เต็มปากว่า เห็นไหมที่เราลงทุนไปทั้งหมด มันกำลังผลิดอกออกผลแล้วจริงๆ
อืม
มันเป็นโอกาสที่จะสื่อสารให้ชัดขึ้นว่า เงินทุกดอลลาร์ที่ลงไปกำลังจะนำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืนอย่างไร ซึ่งดูเหมือนตลาดก็เริ่มจะซื้อเรื่องเล่านี้แล้วครับ
และถ้ามองไปข้างหน้า ความเสี่ยงที่เฉพาะตัวที่สุดของ Meta คืออะไรคะ
ความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดสำหรับ Meta คือสถานการณ์ที่การเติบโตของรายได้เกิดสะดุดขึ้นมาครับ
ค่ะ
แต่บริษัทยังคงเหยียบคันเร่งลงทุนด้วยเงินมหาศาลไม่หยุด ถ้าภาพนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นั่นคือสัญญาณอันตรายสำหรับราคาหุ้นทันที
แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นแบบนั้น
โชคดีที่ณตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงกันข้ามเลยครับ คือรายได้กำลังเร่งตัวขึ้นสวนทางกับความกังวล
ชัดเจนเลยค่ะ เป็นการเดิมพันที่ต้องใช้ทั้งเงินทุนและความเชื่อมั่นมหาศาลจริง ๆ ทีนี้มาถึงยักษ์ใหญ่รายสุดท้าย Microsoft กันบ้างค่ะ
ครับ
ซึ่งดูเหมือนจะอยู่ในสถานะที่น่าอิจฉาที่สุดในเกม AI แต่ผลประกอบการออกมาดีกว่าคาดทั้งรายได้และกำไร หุ้นกลับร่วงไปถึง 6%มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คำตอบสั้นๆ คำเดียวเลยครับ คือความคาดหวัง
ความคาดหวังเหรอคะ
ครับ ตลาดตั้งความหวังกับ Microsoft ไว้สูงเสียดฟ้าเลย โดยเฉพาะกับธุรกิจคลาวด์อย่าง Azure ที่ทุกคนคาดว่าจะเติบโตแบบถล่มทลายจากกระแส AI
ค่ะ
แต่ผลที่ออกมาคือมันเติบโตตามคาด ไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ที่สูงไปกว่านั้น
มันน่าเหลือเชื่อนะคะ คือการทำธุรกิจได้ตามเป้าหมายที่สูงลิ่วกลายเป็นเรื่องน่าผิดหวังไปได้ มันสะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันมหาศาลที่บริษัทเหล่านี้กำลังเผชิญอยู่เลย
จริงอย่างนั้นเลยครับ พอราคาหุ้นมันสะท้อนความคาดหวังที่สูงมากๆไปล่วงหน้าแล้ว พอผลลัพธ์ออกมาแค่ดีตามเป้า ไม่ได้ดีเวอร์วัง ก็เป็นเรื่องปกติที่จะมีคนเทขายทำกำไรออกมา มันเป็นเกมของความคาดหวังล้วนๆครับ
มีคำถามที่น่าสนใจจากนักวิเคราะห์คนหนึ่งค่ะว่า AI จะเป็นจุดจบของธุรกิจซอฟต์แวร์หรือไม่ ในฐานะที่ Microsoft เติบโตมาจากซอฟต์แวร์ พวกเขาจะปรับตัวกับอนาคตของ AI ยังไงคะ
นี่คือจุดที่กลายเป็นความได้เปรียบที่สุดของ Microsoft ไปเลยครับ เพราะต้องไม่ลืมว่าข้อมูลที่มีค่าที่สุดขององค์กรส่วนใหญ่ทั่วโลก ถูกเก็บอยู่ในผลิตภัณฑ์ของ Microsoft ทั้งนั้น
อ๋อ พวก Word Excel อะไรพวกนี้
ใช่ครับ Word Excel PowerPoint หรือระบบฐานข้อมูลต่างๆ การจะดึงศักยภาพของ AI ออกมาใช้ได้เต็มที่ ก็ต้องให้ AI เข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้ ซึ่งใครเป็นเจ้าของบ้านที่ข้อมูลอาศัยอยู่ล่ะครับ
ก็ Microsoft
ก็ Microsoft ไงครับ
หมายความว่าต่อให้มี AI เก่งแค่ไหนมาช่วยทำงาน สุดท้ายก็ยังต้องจ่ายค่าเช่าบ้านให้ Microsoft อยู่ดีแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ใช้คำเปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก นั่นทำให้รายได้จาก Office 365 และบริการอื่นๆ ยังคงปลอดภัยและมีแนวโน้มจะเติบโตขึ้นด้วยซ้ำ
แล้วธุรกิจส่วนอื่นอย่าง PC กับ Gaming ล่ะคะ มีบทบาทแค่ไหนในภาพรวมตอนนี้
ตอนนี้กลายเป็นธุรกิจรองไปแล้วครับ ตลาด PC โดยรวมอาจจะยังซบเซาไปอีกเป็นปี เพราะราคาชิปหน่วยความจำมันแพงขึ้น ส่วนธุรกิจ gaming แม้จะใหญ่ขึ้น แต่เมื่อเทียบกับขนาดมหึมาของบริษัทโดยรวมแล้ว ก็ยังถือว่ามีสัดส่วนไม่มากนัก
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจ คือการที่ Microsoft เปิดตัวชิปประมวลผลที่ออกแบบเองรุ่นที่ 2 ข่าวนี้บอกอะไรเราคะ มันเป็นแค่การลดต้นทุนหรือมีความหมายมากกว่านั้น
มีความหมายมากกว่านั้นเยอะครับ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนว่า สมรภูมิชิป AI จะไม่ได้มีแค่ NVIDIA เป็นเจ้าตลาดเพียงผู้เดียวอีกต่อไป
อืม
ตอนนี้ยักษ์ใหญ่ทุกเจ้า ทั้ง Amazon Google และล่าสุด Microsoft ต่างก็ลงมาพัฒนาชิปของตัวเองกันหมดแล้ว เพราะพวกเขาต้องการชิปที่ออกแบบมาเพื่อทำงานกับระบบคลาวด์ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
แล้วก็เพื่อลดการพึ่งพาคนอื่นด้วย
ถูกต้องครับ เพื่อลดการพึ่งพาซัพพลายเออร์รายเดียว
กลายเป็นการแข่งขันกันที่ต้นน้ำเลยทีเดียว ซึ่งแบบนี้ก็ดีต่อตลาดโดยรวมใช่ไหมคะ
ดีมากครับ เพราะการแข่งขันจะผลักดันให้เกิดนวัตกรรม ทำให้ผู้นำอย่าง NVIDIA เองก็ต้องเร่งพัฒนาสินค้าให้ดีขึ้นไปอีก สุดท้ายแล้วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละครับ
พอฟังมาทั้งหมดนี่มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ เราเห็นภาพของ 3 บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ที่ถึงแม้เราจะเริ่มต้นคุยกันที่ผลประกอบการ แต่เรื่องราวที่แท้จริงกลับเป็นการเดิมพันอนาคตด้วยวิสัยทัศน์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ใช่ครับ เราได้เห็น Tesla ที่ประกาศตัวว่า ฉันไม่ใช่แค่บริษัทรถยนต์ แต่เป็นบริษัทหุ่นยนต์และ AI ที่จะเปลี่ยนโลกกายภาพ
ค่ะ
เราเห็น Meta ที่ยอมเผาเงินมหาศาลเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน AI ในโลกดิจิทัล ที่จะเป็นเครื่องยนต์สร้างการเติบโตไปอีกทศวรรษ
และเราเห็น Microsoft
และเราเห็น Microsoft ที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากการเป็นเจ้าแห่งซอฟต์แวร์ สู่การเป็นผู้ให้บริการ AI ที่ฝังลึกเข้าไปในทุกโครงสร้างของโลกธุรกิจ
และจุดรวมที่น่าสนใจก็คือ ทุกเจ้าต่างพยายามสร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยตัวเอง ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์อย่างชิป ไปจนถึงซอฟต์แวร์และโมเดล AI ของตัวเอง
ซึ่งนี่ก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดสำหรับอนาคตครับ
ค่ะ
ว่าสมรภูมิรบครั้งต่อไปของโลกเทคโนโลยี อาจจะไม่ได้สู้กันที่แอปพลิเคชันสวยๆ หรือสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังจะย้ายไปสู้กันที่โครงสร้างพื้นฐานของ AI ซึ่งเป็นรากฐานของทุกสิ่ง
โอ้โห
และในยุคตื่นทองของ AI ครั้งนี้ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ควบคุมพลั่วและเสียมที่ทุกคนต้องใช้ นั่นคือคำถามที่น่าจะกำหนดทิศทางของโลกเทคโนโลยีไปอีกหลายปีเลยครับ